สวัสดีครับ มาพบกับ Ox Computer support อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับจะมาทำความรู้จักกับเจ้าตัว HP scanjet N 9120 นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่นะครับ เป็นสแกนที่ออกแบบมาสำหรับการสแกนโดยตรงเลยนะครับ รองรับได้สูงสุดก็คือสแกน A3 นะครับ A3 A4 นะครับเน้นก็คือ A3 เลยนะครับ หาได้ยากนะครับสำหรับสแกนที่สามารถสแกน A3 ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับราคาเริ่มเปิดตัวนะครับ ในขณะนี้นะครับไม่ได้เปิดตัวนะและราคาขณะนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ102,000นะครับ102,000นะครับตัวเลขด้านหลังเนี่ยแล้วแต่นะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับคุณสมบัติโดดเด่นเลยนะครับนะก็คือ 1 สแกน A3 ได้ 2 นะครับ ความเร็วของการสแกนนะครับอยู่ที่ 50 แผ่นนะครับอยู่ที่ 50 แผ่นนะความละเอียดนะครับนะเริ่มต้นที่ 600คูณ600นะครับแล้วก็มีแฟลตนะครับสแกนแบบแฟลตนะครับสแกนแบบความละเอียดสูงอยู่ด้านล่างนะครับนะตัวนี้นี่นะครับการเชื่อมต่อเป็นแบบ USB 2.0 นะครับยังเป็น 2.0 นะครับเน้นอย่างที่ผมบอกว่าเน้นสแกนนะครับ มาด้วยคุณสมบัตินะพิเศษนะครับก็คือสแกนนะครับ Copy นะฮะไอตัว Copy นี่นะครับหลายๆท่านไม่เข้าใจนะครับ ไม่รู้ว่ามันสามารถทำได้ด้วยนะครับ ตัวนี้สามารถทำได้นะครับ ท่านมีเครื่อง Print A3 อยู่ซื้อตัวนี้ไปเท่ากับว่าท่านมีเป็นเครื่อง Copy ในตัวได้เลยนะครับนะแต่ต้องใช้งานผ่านคอมพิวเตอร์นะครับมาดูรายละเอียดกันสักเล็กน้อยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่านี่คือถาดแฟลตนะครับถาดแฟลตนะมีขนาดใหญ่นะครับสูงสุดถึง A3 นะครับ A3 โอเคนะครับด้านบนนะครับเป็นการสแกนแบบ ADF นะครับนะ ADF นะครับตัวนี้เป็นการดูดกระดาษนะครับด้านบนและม้วนลงนะครับนะเป็นการสแกนนะ ADF นะก็คือปกติ 50 แผ่นนะครับก็กลายเป็น 100 หน้านะครับ100 หน้านะครับโอเคนะครับแอปนะครับที่ติดตั้งมากับเจ้าตัวนี้เลยนะครับก็จะมี HP ตัวนี้นะครับ Document Copy นะตัวนี้นี่เองนะครับถ้าเราเอาไปต่อกับปรินเตอร์ตัวอื่นนะครับท่านเปิดเข้าไปในตัวแอปตัวนี้นะครับท่านก็สามารถที่จะสั่งนะครับสั่ง Copy และก็ไปปริ้นออกได้เลยนะครับเท่ากับว่าเหมือนกับเราไม่ต้องไปซื้อเครื่องสำเนา A3 แล้วนะครับท่านก็สามารถเอาเครื่องนี้ไปต่อกับเครื่องปริ้น A3 ได้เลยนะครับ นะโอเคนะครับ แล้วก็จะมี HP scanjet นะฮะ Utility นะครับ แล้วก็ HP Scan Doc Smart นะครับผมใช้ตัวนี้นะครับ มาทดสอบเรื่องของการสแกนกันนะครับ ขอบอกเลยนะครับว่าใสๆตัวนี้ นะฮะ มีโหมดฟังก์ชันนะครับ เป็นโปรไฟล์ที่ตั้งมาให้แล้วนะครับ ตั้งแต่ Fast Scan นะครับ Fast Scan to Color นะครับ ผมเลือกใช้โหมดนี้นะครับ แล้วก็ยังจะมีโหมดอื่นอีกนะฮะ ถ้าท่านซื้อไปสามารถศึกษาได้เลย หรือจะสร้าง นะครับให้ตรงกับที่เราต้องการได้นะครับ เป็นโปรไฟล์ที่เราต้องการได้ แต่ผมขอใช้นี้นะครับ ขอสแกนเป็นแบบ 2 หน้าเลยนะครับ แบบ book นะครับ นะกดสแกนเลยครับ ต้องจัดกระดาษดีๆสักนิดหนึ่งนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ สแกนไปแล้วนะครับนะฮะ 11 แผ่นนะครับก็คือ 22 หน้านั่นเองนะครับสำหรับตัวโปรแกรมนี้นะครับ หน้าไหนที่ว่างท่านสามารถลบทิ้งได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับปุ๊บผมลบนะครับ จากนั้นก็กด save นะครับ นะหรือจะแต่งนะครับหน้าไหนไม่สว่างสามารถจะแต่งได้ ซอฟต์แวร์นี้มากับเจ้าตัวสแกนแล้วนะครับ มากับเจ้าตัวสแกนแล้วนะครับ ผมกด save นะครับ โอเคนะครับ ชื่อนี้กด ไฟล์ซ้ำแน่เลยนะครับ เข้าไปดู โอเคนะครับ นี่คืองานที่สแกนออกมานะครับ นี่คืองานที่สแกนออกมา ลองขยายดูซิ นะครับ นะ รวดเร็วนะครับ ถือว่าเร็วมากนะครับ คือการสแกนนะครับค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับ ไฟล์ที่ได้ตัวนี้นะครับเป็น A3 นะครับ การสแกนความละเอียดขึ้นอยู่กับพิกเซลที่เราตั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ dot pixel ที่เราตั้งนะครับ นะ ทางผมนะครับจะมีแผ่นนะครับให้นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ให้ท่านไปด้วย ทั้งแผ่นและก็แฟลชไดรฟ์นะครับโอเคนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้มีจำกัดจริง ๆ นะครับ นานๆกว่าจะเข้ามานะครับ นะถ้าใครสนใจนะครับ สามารถทักทายกันทางช่องแชทได้เลยนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ